ย้อนเส้นทางรักมาริโอ้ เมาเร่อกับสาวสวยทั้ง 10 ดีกรีนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการจะมีใครกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่สาวสวยคนแรกเลยนั่นก็คือหญิงแม้นที่เคยออกตัวแรงว่าปลื้มหนุ่มมาริโอเอามากๆ จนทำให้ตอนนั้นเกิดประเด็นดราม่าสนั่นวงการ จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของหนุ่มโอนั้นเกิดอาการไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วหญิงแม้นก็แค่ปลื้มหนุ่มโอเฉยๆแค่นั้นเอง มาที่นางเอกสาวคนสวย มิ้นท์ชาลิดา คู่จิ้นที่ทำให้แฟนคลับนั้นจิ้นแบบสุดๆ ในละครเรื่องสองหัวใจนี้เพื่อเธอ เพราะในละครเรื่องนี้มีฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักมากมาย แถมทั้งคู่ยังเล่นได้เข้าขากันดีมากๆ จนแฟนคลับยกให้เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงเลยทีเดียว ถัดมาที่ไอดอลสาวสวยซันดาร่าปาร์ค อดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเป็นอันดับต้นๆของประเทศเกาหลีใต้อย่างวง 2NE1 ที่ทั้งคู่นั้นได้มีโอกาสร่วมงานกัน และทั้งคู่ก็ดูสนิทสนมกันมาก แถมหนุ่มโอก็ได้อัพภาพถ่ายคู่กับสาวซันดาร่าลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเอง ส่วนสาวซันดาร่าก็ได้อัพสตอรี่ทานอาหารไทยอยู่เช่นกัน งานนี้ทำให้ทั้งคู่ถูกจับตามองความสัมพันธ์ไม่น้อยเลยทีเดียวในตอนนั้น มาต่อที่นางเอกสาวอันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างสาวใหม่ดาวิกา ก็เคยโดนกระแสว่าเป็นมือที่ 3 ของหนุ่มมาริโอกับสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ เพราะทั้งคู่เคยลงรูปคู่กันอยู่บ่อยๆ จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆหลายคนนั้นคิดว่าทั้งคู่กิ๊กกันหรือเปล่า ทำเอาเกิดกระแสดราม่าอยู่พักหนึ่ง แต่สรุปแล้วทั้งคู่ก็เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นเอง ต่อมาที่นางเอกสาวอันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างสาวพลอยเฌอร์มาลย์ ก็เคยมีข่าวว่าสาวพลอยนั้นกุ๊กกิ๊กอยู่กับหนุ่มมาริโอ เพราะสาวพลอยก็มักจะลงรูปคู่กับหนุ่มมาริโอ จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับหลายคนนั้นเข้าใจว่าทั้งคู่กำลังแอบคบกันอยู่หรือเปล่า ด้านนางเอกสาวคิมมี่คิมเบอร์รี่นั้นก็เคยโดนโยงว่าเป็นมือที่ 3 ที่ทำให้หนุ่มมาริโอกับสาวกุ๊บกิ๊บนั้นต้องเลิกกัน แต่ความจริงแล้วสาวคิมก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกับหนุ่มมาริโอเท่านั้นเอง ถัดมาที่นางเอกสาวสุดฮอตใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่เคยเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กอยู่กับหนุ่มมาริโอเช่นกัน โดยในตอนนั้นเคยมีข่าวว่าหนุ่มมาริโอนั้นได้ตามจีบสาวใบเฟิร์น แถมทั้งคู่ยังเคยร่วมงานด้วยกัน จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับหลายคนจิ้นคู่นี้กันสุดๆ แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นเอง ข้ามมาที่อีกหนึ่งนางเอกสาวหนูนาหนึ่งธิดาที่เคยตกเป็นข่าวถูกโยงว่าเป็นมือที่3แทรกกลางรักระหว่างหนุ่มมาริโอและสาวกุ๊บกิ๊บในช่วงนั้นทำเอาสาวหนูนานั้นต้องออกมาแก้ข่าวในเรื่องนี้เลยทันทีและมีการยืนยันจากหนุ่มโอด้วยว่าหนูนาไม่ใช่มือที่3อย่างแน่นอน ถัดมาที่นักแสดงสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์อดีตแฟนสาวของหนุ่มมาริโอซึ่งสาวกุ๊บกิ๊บกับหนุ่มโอนั้นเคยคบหากันตั้งแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะเข้ามาโลดแล่นในวงการแต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่นั้นก็มีเหตุที่ทำให้ต้องเลิกลากันไปอย่างน่าเสียดาย ปิดท้ายกันที่อดีตนักร้องสาวคนสวยจันจิจันจิลาสาวสวยผู้กุมหัวใจของพระเอกหนุ่มสุดฮอตมาริโอ้ เมาเลอร์คู่รักที่คบหากันมานานถึง8ปีและฝ่าฟันอุปสรรคแฟนคลับไม่ปลื้มมาได้จนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ทั้งคู่นั้นจะนานๆทีมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนคลับนั้นได้เห็นแต่การันตีเลยว่าความรักของคู่นี้นั้นเขาหวานไม่แผ่วเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ